มา อานึกจะไปอากอบไปยังไงคะพร้อมกันเลยเห็นฉันเป็นอาตะโกนออกมาค่ะตอนนี้ยังไงคะอีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึง อะตอน
ไปตอนนี้
High note 여보세요 นี่
ไหน
여보세요 นี่
ตอนนี้เดินพัทยาแด
อ่าพัทยาแด
แดเดน แดแดแด
คือไปไกลจังซี่แล้วเนี่ย
แด แดเดินมาเดินมาไหนเดินจะมายังไงจะมายังไงจะมาเป็น
ไกลจังเลยเดี๋ยวนะไม่
ฮะ
เหมือนคนเมื่อตอนบ่ายๆเลยนะ
คนบ่ายคือใครน่ะไม่รู้จักินะ
นั่นส ใครอ่ะ
เป็นพี่สาวหรือเปล่า
น้องผักหรือเปล่า
นั่นมันเป็นพี่สาวหรือเปล่า
โอเค โอเคฉันกำลังจะไปพัทยาแล้วก็เจอกันที่พัทยาละ
โอเครีบขับมารีบขับมาเลยนะคะ
โอเค อาจจะแบบว่าขอเลยไปหัวหินแป๊บหนึ่งแบบแล้วก็ให้กลับมาพัทยา
ก็แล้วแต่เลยเอาละกัน
โอเค
แล้วแต่เลยเอาละกัน
โอเค รอตรงนั้นแหละถ่ายรูปมาด้วย
โอเคครับ
โอ้ยมันวืดว่ะ สงสัยต้องลบไอ้นี่อะ ลบ Data บอกอ้าวไม่มีรถอ่ะ สวยแล้ว มันวืดปะหนูวืดวืดว่ะเพราะน้องหนูขอเช็คก่อนนะว่า มันเป็นเพราะอะไรวะ ทำไมน่ารักแบบนี้ครับเฮ้ย หาถามไม่มีรถอะ เธอฉันไม่มีรถอ่ะคนเมื่อกี้คือใครอ่ะที่คุยกับเธออะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคนฉันไม่มีรถคนเมื่อกี้เธอคุยกับใครอ่ะเมื่อกี้
วันนี้ทุยน้ำไทยคืออะไรอ่ะ
นั่นแหละไอคนที่บอกว่าจะไปหาอะคือมันไม่มีรถไง
ทำไมไม่มีรถน่ะ
รถมันหายไปอ่ะต้องไม่พาวอ่ะแล้วรถมันซื้อมาแค่3,500เองอ่ะ
ไม่มีสักคันแป๊บนึงหนูโทรให้คนนี้ไปรับแป๊บนึงนะคะ
โอเคครับ
อาส่ง GPS มาด้วยนะ
ได้ เราสามารถลบแคชแล้วค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้ปะ ออกเงี้ยเลยอ่ะ ใครมารับล่ะ สวัสดีครับ
ครับ
อ๋อน้องคนเมื่อวานใช่ไหมชื่ออะไรนะ
ใช่ครับมาโคตรครับ
มาโคด
ไอซอนบอกให้มารับน่ะ
ใช่แล้วเป็นอะไรกับซอสอะเราอะ
หนูกำลังคุยกับเขาอยู่ครับ
หืม คุยแบบไหนคะ เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าหนูก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ครับ
อ๋อแล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะ
อ่าหนูว่าหนูน่าจะต้องเป็นฝ่ายถามเขามากกว่านะ
โอ้ยซอสแบบหนักหน่วงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ยังไงล่ะอย่างนี้คือมีอกหักปะเนี่ยทำไมเสียงดูแซดเศร้า
อืม อ๋อ วันนี้หนูใช้แรงกับไอ้ซอกันไปเยอะครับ
ๆอ๋ออุ๊ยใช้แรงกับซอสไปเยอะนี่ทำอะไร
ใช่ครับ
ทำอะไร
ไม่หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำเขาทำหนูครับ
ฮะ ทำอะไรหรือเปล่า
เขาทำหนูไม่ได้ทำ
หึมอย่าให้รู้ไหนอะอยู่กี่คนอะอยู่เยอะไหมอะวันเนี้ย
อยู่เยอะอยู่นะ
안녕하세요
เอาไหนไอหมูบอกว่าไอหมูทำงาน
안녕 하세 요
เดี๋ยวกลับมานะ
หมูไหนหมูบอกหมูทำงานอะ
ครับ
หมูเนี่ยเดี๋ยวหมูจะไปแล้วหนูมารอออนนี่ถ่ายรูปอ่ะ
เอา เหนือสิ่งอื่นใดคืออะไรรู้ปะ
ใช่มีคนบอกจะถ่ายรูป
คืออะไร
คือ มาไม่ทัน airdrop อะฮิฮิ
ไม่เป็นไรเอาดิ
ไม่เป็นไรพวกหนูเล่น
พรุ่งนี้หมู
อันนี้
แป๊บเดียว
ไม่ได้เข้านะหมู
ไม่ถึง 2 นาที
เลิ
จีน
กกองเที่ยงคืนพรุ่งนี้ไม่ได้เข้านะ
โอ้โห
ใช่
อะไรขนาดนั้นวะน่ะ
6 เช้ายันเที่ยงคืนออนนี่
โอ้โห
สู้ชีวิต
สู้สุดๆ
สู้
แต่ว่า
เขานอน
สุด
ดีแล้วมันต้องฟาร์มบ้างหนังเงินข้างนอก
กันยังไงอ่ะ
<laughs> ข้างนอกก็ต้องฟาร์มน่ะ
จีน
ปาโมซีแป๊บนึงนะขอโพสแป๊บ
ยิ้มสิ
แป๊บนึง
เร็วด้งมา น่ารัก
แถวหน้ามันโพสแรงกันจังอะ
เขาทำหนู คือใคร
เอ๊ะ
แล้วใครถ่ายอะ
อะ
นี่ไหน
เอาฉันถ่ายเหรอ
อ๋อ
อ่าวัน
พวก
ฉันไม่
นี้บอกอ่ะ
พี่โพตั้งนานไม่มีใคร
จะเพิ่งมาไง
อาเนิน
ถ่าย
อ่ะถ่ายแล้ว
สอด
ไม่เจ๊ต้องทำลายเจ๊ต้องไม่โพส
ในของเขาจะไม่รู้
เอาแล้วเอาแล้ว
จะเห็นไหมนะ
แถวหลังขึ้นมาหน่อยไหมครับให้มันใกล้ๆกัน
เออจะเห็นไหม
เออให้มันแบบฝัดหว่างนิดเดียวพอเออนิดเดียวพอไป girl group เข้ามาใกล้อีกเจ๊ต้องเดินหน้าหน่อยครับ
สับสับสับวางกันหน่อยใช่
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้วหรอไม่ใช่แก๊งแล้วเนาะ
สับ เป็น girl group girl group โอเค
อ่ะพอ
เจด้งขยับมาทางหมูแพนด้าหน่อยโดนบัง
อ่ะบังแขนกัน บังโลลีนหรือเปล่า
โอเคถุงข้าว
อันนี้ถุงข้าว
ถุงขี้
เอาถุงข้าวเหรอแล้วฉันจะดูยังไงวะ
ถุงที่
ใช่เราเป็นผมเหมือนกันน่ะ
ถุงเท้าถ้าเรียกว่าถุงเท้าได้ไหมอ่ะ
ใช่
โอเคต้องจำใหม่ถุงข้าวฉันจำโรลินสลับ
ตอนนี้ผมอองทองทอง ใช่ค่ะ
ถุงเท
กับ
สวัสดีครับออน้
า
อูด้งเมื่อวานสวัสดีครับ
นี่
โอเค
ทุกคนรู้ไหมพี่ไอรีนมีฉายาแล้วนะคนแรกผมเป็นดาตาค่ะไอรีนเจเปก
เอาอีกแล้ว
โพสต์น่ารักเชียว
ตั้งซาน
น่ารักสวัสดีคุณสเนลค่ะ
ใครถ่าย
ถ่ายแล้วเสร็จแล้วอัพปะล่ะ
อัปปะล่ะ
อัพดีอัพเลยแล้วก็จะหายไป2 นาทีแล้วจะกลับมาคอยดู ไปแล้วด้วยไม่รอด้วย ไปจริง
10 นาทีผ่านไป
เฮ้ย
ซ้อนมันถ่ายหน้าตัวเองนั่นแหละ
อูด้งขี้แซวอ่ะช่วยด้วย
ใช่นะ
โดน
แปลกๆนะแปลกๆนะ
ดงแซวอ่ะ
แปลกๆนะ
แปลกๆนะ
ดงขี้แซว
แปลกๆนะ
ไอ้ดงขี้แซวเหรอ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยืนสวยกันอยู่ค่ะ
เราคือถ่ายแบบเอียงๆเลยนะ
ชื่อตะวันครับ
พี่ตะวันมาทักพวกเราทุกวันเลยพี่ตะวัน
พี่ตะวันคิดอะไรหรือเปล่าคิดอะไรหรือเปล่า
ผมตมอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ
เหรอ
ล้อมแล้วสาวๆล้อมเร็วสาวๆล้อมวงหน่อยแล้วมา
อะไรครับ
นี่
อะไรนะครับบูมนี่คือจะบูมกันเหรอ
บูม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  I want you in my room I want you เนี่ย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 
แล้วเราบูมแล้วดูข้างหลังสองคนแล้วเราบูมอ่ะ
นี่เอารูปอันนี้มันจะได้เป็นมือกลมๆหัวในหัวในไปหัวใน
ดิ้งเลยนะ
เอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูด
เดี๋ยวนะไม่ชนนะ
สลังหันตะโก
ให้ความรัก
เดี๋ยว
สลังหันตะโก ย่า นอน นอนนี่
เดี๋ยวมาไปอัพรูปดอก
นะคะ
อัพรูปก่อน
แล้วนะพี่ตะวัน อยากเล่นกับพวกหนูบ่อยๆไหม
ครับผมแต่วันนี้บ่อยๆครับ
เลี้ยงข้าวพวกหนูสิวันละจาน
วันไหนจะรวมตัวกันครบนั่นดิ
เลี้ยงข้าวพวกหนูสิวันละจาน
กี่คนเนี่ย3 5 6 7 8ใช่ปะ
ใช่10คน
หนักไปเหรอ
วันละ10
มันหนักไปเหรอ มันไม่ครบวันนะสิ
พวกหนูจะมอบความรักให้ทุกวันเลย
สนความรัก
พี่เลือกมาเลยดีกว่าวันจันทร์ก็คิดถึงเธอเนี่ยวันอังคารไปหาได้ไหม
ได้ไหม
อุ้ยครบ7 วันครับเนี่ย
อุ้ยเลือกเลยไหม7 วันน่ะวันนี้ให้ใครวันไหน
ภาวะโลกละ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 
ละ
มันช่างสดใสได้ไหมแค่ love me too
88นะ88นะ
88นะ
แปลกๆนะเราอ่ะ
แปลกๆอยู่เด้
แปลกๆนะ
มันเหมือนอะไรสักอย่าง
เหมือนอะไรนะเหมือนอะไรอ่ะ
อะไรหรออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เราชดจักรแล
โดนโมยรถ
ใครเปรี้ยวที่สุดยกมือขึ้นเอามือลงเลย
เปรี้ยว
ถุงข้าวเปรี้ยวสุด
ไม่หนู
เปรี้ยวเยี่ยวได้
ถุงข้าวเปรี้ยวสุดถุงข้าวไม่เอามือลง
ไปทำงานกันไหมจริงๆหนูว่าเราควรรีบไปเลย
ทำงานเถอะค่ะทุกคน
ไปด้วยไปด้วยวันนี้ไปกับใครอ่ะไปซอส
ไปซื้อรถงั้นเดี๋ยวต้องไปซื้อรถก่อน
พาไปเองจะต้องพาไปซื้อเอง
อยู่ได้ถึงตี 3เหมือนเดิมไง จะให้อยู่ยันเช้าไหมล่ะ
ป้าเดี๋ยวหนูเปิดรถ
ยันบ่ายไหมล่ะแบบ
ซอสพริกซอสพริก
แบบเมื่อวานไหมล่ะวันไหนแก๊งจะรวมตัวกันครบ
ว่า
เดี๋ยวหมูแพนด้าไปจะให้หมูแพนด้าเอาใบให้วันนี้เลยไหมหรือว่าพรุ่งนี้
อะไรอ่ะใบเหลืองเหรอแจกก็เหรอไวจัง
ใบแจกใบ
โถ่ไอซอสที่หลุดไปเมื่อวานคือโดนแจกไปแล้วเหรอ
ไม่เขาไปไหนดันเนี่ยเขาไปไหนดัน
มีเหรอจะไปรู้ไหมล่ะ
ตายห่าแล้วจะตาย ถ่านในดูปนี้ถ่านในดูปไปไหนนะในดูปอ่ะ
ฮะใครอ่ะ
ในดูปนี้เราไปไหนอ่ะ
ในดู
ปใช่ไหม ไปเก็บอันเดิมให้เสร็จไปเลยพอเสร็จอันนึงเราได้สบายต่อไปเราก็ทำอีกอันนึงได้แล้วเนี่ย วันนี้ได้เยอะแล้ว
อุ้ยไม่ได้เล่น airdrop แล้วสงสัยเล่นตีหนึ่งอะคนจะเยอะไหมอะ
วันนี้จะได้เล่นหรือเปล่ามีแต่คนจะไปพัก
จริงเหรอทำไมอะ
อ่ะฮะ เหนื่อยเดี๋ยวมา
อ้าวเหรอเมื่อเช้าอะเหรอ เขาเก็บกันถึงกี่โมงยันตอนนี้เลยเหรอ
เก็บยันตอนเนี้ย
เอ็งไม่ได้นอนเหรอสรุป
นอน
แกนอนก่อนฉันไม่ใช่เหรอ
ใช่หนูนอนไปก่อนแล้วหนูก็แบบว่า แบบสะดุ้งเยี่ยวน่ะ สะดุ้งฉี่ปวดฉี่
แกฉี่ราดเหรอ แกฉี่ราดเหรอนี่โตป่านนี้แล้วฉันจะต้องเช็ดฉี่ให้เธอบนที่นอนอีกหรือเปล่า
แต่ว่ามันสะดุ้งบ่อยนะแล้วได้ตื่นเลย
ทำไมไม่ฉี่ก่อนที่จะไปนอนอ่ะ
ก็ฉี่แล้วแต่ว่ามันกินน้ำเยอะนิดนึง
เป็นเบาหวานปะเนี่ย เธอต้องไปเช็คนะ เธอจริง
ๆอะไรเนี่ย ถ้าคนกินน้ำเยอะนะ
มันต้องไปเช็คจริงๆคือฉันก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อไออาการที่ลุกขึ้นฉี่ระหว่างกลางดึกอ่ะมันคือหนึ่งในอาการของเบาหวานตอนที่ฉันนั่งรถแท็กซี่
หนูฉี่ดังวานนะ
ฉี่อะไรนะ
ฉี่ดันวาน
ไม่ก็คือเธอนอนอยู่ไงแล้วเธอก็ตื่นขึ้นมาแล้วเพื่อฉี่อ่ะเก็ตปะ
เอ๊ะ
นั่นแหละ
หนูเป็นเบาหวานเหรอ
ใช่
คนเป็นเบาหวานเหรอ
ซอสผิดเป็นเบาหวาน
นาจะเป็นเบาหวานตอนหน้าไม่ใช่เหรอ โรคติดต่อเป็นอัมพาตน่ะโรคอัมพาตพ่อแม่และแม่ฉันน่ะ โรควันนาบานมันเป็นวันพาตน่ะมันเป็นอัมพาตแล้วน่ะพ่อแม่และแม่ฉันน่ะเป็นอัมพาตแน่ๆเลยนะ
ทำยังไงดี
เราดันถามไหมน่ะ
ต้องเป่าประกาศแล้วไอ้ซอสเป็นเบาหวาน
ที่นี่ครอบครัวฉันเป็นเบาหวานหมดเลย
โรคติดต่อทางเพศ
ติดต่อทางเพศแปลกๆนะแปลกๆนะ ติดต่อทางเพศแปลกๆนะ
แปลกนิดหน่อยแต่ว่าอร่อยมากๆเอ๊ะเราเก็บไปเท่าไหร่แล้วอะสรุปอะ
โอ้ยอูจะระเบิดไหม ได้ก็ประมาณ มันต้องเอา10,000เลยใช่ปะ
อืม
ตอนนี้น่าจะได้1,000แล้วมั้ง
อันนี้เรื่องจริงเหรอ อันนี้เรื่องจริงเหรอ
แต่หนูวันนี้หนูทำไป2 รอบแล้วนะอา
อืม
แบบทำไป2 รอบแล้วก็มาทำอีกอะ
อืม
ตอนเด่นก็ได้อีกประมาณ400 บาท
โอ้โห
แล้วก็แบบว่าทุกคนจะไม่เอาของมาให้ที่ตัวไงแต่ดอนรอดอนในเดี๋ยวดอนทุกคนจะต้องเอามาให้ทุกคนคนเดียว
อืม
หนูน่ะ โตดเถาไปครั้งหนึ่งด้วย
อะไรนะตด
โตดเถาไป
สวัสดีคุณลาดิฟค่ะ
แล้วพอตกลงไปหนูก็ถอดขึ้นมาได้ด้วยนะ
ถอดอะไรอ่ะ
ถอด
ฮะ
นี่หอ
แก้ผ้าเลยเหรอ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ร้อนมันหอก หอกอะไรล่ะเอ้ยไม่ใช่
อะไรนะ รถมันเหาะ พยายามแปลอยู่ พูดไม่เข้าใจสุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย งงไปหมดแล้ว คือเพิ่งมาด้วยเพิ่งตื่นเพิ่งกินข้าวแล้วก็เข้ามาแล้วก็งง เกิดอาการเบลอและแบงค์ชั่วค่ะ แปลไม่ได้
โอ้ my god แปลไม่ได้ด้วย
งงไปหมดแล้วกูเอ้ยอะไรวะน่ะใครวะ จะมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นโอ้ยอ๋อใช่วันนี้ต้องไปตีของด้วย ไว้ในใจไม่พอ ขอกรรไกรหน่อยครับกรรไกร
กระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋า810
เวนแดง
มาเข้าใจภาษาซอสได้ไงเนี่ยพยายามอยู่คือหนูต้องใช้สติและสมาธิคุณต้องมีสติ เลย อุ้ยหนูอิ่มขอโทษครับคุณต้องมีสตินะคะไม่มีกรรไกรค่ะ
จริงเหรอ
นี่ฉันไม่มีกรรไกร
มีนายสอนให้
ไม่อันนี้ลืมซื้อหรอ
อยู่ที่ลืมไปตู้อ่ะ
เอามา
อันนี้เลข810ครับ ส่งวุ้นแปลภาษาด่วนจริง ใครจะไปรู้ล่ะ
เดี๋ยวหนูทำไปเอาที่ตู้ให้
อิ่มจัง
เพราะหนูซื้อมา20 อันเลยอ่ะ แล้วก็เก็บไว้แป๊บ
อยู่ในตู้ฉันเป็นล้านชิ้นเลยแต่ฉันแบบไม่ได้กลับไปตู้ดิประเด็น
นี่นายเดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวไปพร้อมกัน
จะไปกี่โมงอ๋อต้องเอาเก็บก่อน
ใช่ใช่ใช่
นี่มันคือแก๊งหัวปวดนี่ใช่แต่วันนี้จะต้องมานั่งทำงานอ่ะมันจะทำงานธรรมดาได้ไงฉันหลับนะนี่ฉันอยู่ไม่ได้หรอก ซอส เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเปิดเพลงสิเอ๊ะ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 
สวันโพนันโดจริงๆ
ยิ้มมีเสน่ห์เนี่ยเกิมการให้ได้ได้
ไม่เสร็จแน่
shouting shouting ดิ shouting แน่จริงอ่ะ
เออ shouting ซอ
shouting ดิ
สวันโพนันโดจริง
เอ๊ะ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 
เอ๊ะทุนาเป็นเบาหวานต้องตัดขาทุนาเป็นเบาหวานนั้นต้องตัดขาเพราะปวดฉี่ตอนกลางคืนไปหา
ไอซอสอะมันฉี่ตอนกลางคืนฉันถามว่าทำไมไม่นอนยาวๆมันบอกว่ามันปวดฉี่มันปวดฉี่ ฉันเลยบอกว่าเนี่ยไออาการที่จะต้องตื่นมาตอนกลางคืนแล้วไปฉี่อ่ะคืออาการของคนที่เป็นโรคเบาหวาน
แล้วคุณอาต้องบอกว่าทุนาต้องเป็น
ไม่ฉันบอกว่าฉันน่ะนั่งแท็กซี่กลับห้องที่บ้านใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บคุณลุงแท็กซี่เขาก็เล่าให้ฟังเรื่องสรรพคุณของน้ำท่อมที่เขาเพิ่งไปซื้อมาเขาบอกว่าปกติแล้วเขาเป็นเบาหวาน แล้วเขาเป็นเบาหวานที่แบบต้องลุกไปฉี่ระหว่างตอนกลางคืนอ่ะเลยเขาบอกว่ามันช่วยได้ ใช่เขาบอกว่ามันช่วยเรื่องการนอนหลับ
นะ
ดีจ้าคุณมิกซี่
ไม่เคยเหมือนกัน
อุ้ยนี่มันอุ้ยคุณตำรวจหรือเปล่าคะหรือคุณหมอ อันนี้คุณตำรวจหรือเปล่าคุณตำรวจหรือเปล่าอ๋อหมอโอเค เกือบตายกูเกือบตายกูเกือบตาย
ใจเย็นใจเย็น
อย่าลอกอย่าลอกเราก็เก็บใบท่อมอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใจเย็น
เดี๋ยวนะร้องแปลกๆก็คนบางคนเก็บไว้ในใจ
ใจไม่พอ
ได้ให้เจอเขาฉันก็ทำให้เธอไม่ไหว ถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ
ตื้อได้ปะ
แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
แล้วถ้า10 คนน่ะ
นอนมาเต็มอะหรือลุงแท็กซี่คือหมอทองเอกฮะเขาไม่ลุกเพราะฉี่เพราะนอนฉี่ เรื่องการลุกฉี่ใช้ซอสปีไปเฮ้ย
อันนี้
ติวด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 ิวโอ้ยคนนี้ดีนะ
เอาเพลงมัน
ต้องฟังวันละหนึ่งครั้งถ้วนอันเนี้ยเราตื่นมาจะสดใส
วันละหนึ่งครั้ง
เหมือนเราแบบสวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็ฟังเพลงนี้ตอนตื่น กูแซวแรงเกินไปปะเนี่ย
ไม่มองจังอ่ะ
แสนดี ที่เธอนั้นมีในใจเก็บมานานแค่ไหนก็ไหนคนดี
ฉันรู้
ยังไงครับทุกเรื่องราว
เธอ ว่ารัก
ขอร้องได้ไหม
ลุกฉี่ด้วยให้ไอซอสใส่แพมเพิร์สเหรอ
เดิม
ไป
เป็นการเปิดเพลงเวอร์ชันแบบเปิดจากมือถือ <laughs> กูรู้สึกได้
ไม่ใช่จาก
ไปถึงเมื่อไรยังไงคะฉันเจอขาดใจ แล้วโทร ยังไงคะ นึกจะมาก็มาเอ๊ะเอ๊ะนึกจะไปอาก็ไปเอ๊ะเอ๊ะ เห็นฉันเป็นอะไรยังไงคะตอนนี้ ของตายที่คนตาย
ใจไม่มี
ไอ้ซอสร้องแบบ
ไง
อยากจะทิ้งทำไมต้องเก็บไว้ เอาโทรศัพท์เข้า ฉันไม่มี
ค่าแล้ว
จะรั้งไว้ทำไม บอกว่ารักฉันยิ่งดูโง่กว่าเดิม
ดู stupid กว่าเดิม
Do spill
อย่าไปพอต่อ
If you tell me you love me กูพยายามแปล จะไม่ไหวกับแก๊งนี้แล้วนะ คนตาย ที่ไรค่ะ หลอกลวง ไม่มีความหมายอะไรเลย
ไม่มีท่าเดินกระดือกระได เห็นฉันเป็นโดนใจ
ป่วยอาการดีขึ้นหรือยังดีขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
จะมาก็
มา อาเนึกจะไปอากอบไปยังไงคะพร้อมกันเลย เห็นฉันเป็นอาตะโกนออกมาค่ะ ตอนนี้ยังไงคะอีกรอบนึงค่ะ อีกรอบนึง อะตอน
ไปตอนนี้
ไฮโนต
ของตายที่ยังหายใจ
ไม่มีค่าเลยใครคอมใครคอมจังหวะ
ตาจะชินดันไปดอน
เก็บไว้
ใครนับจังหวะผิด ไอดอลนะ ไอดอลนะ
ฉันไม่มีทาง
สุดพร้อมนอนมาก
จะล้างไว้ทำไม
อยากว่ารักฉันยิ่งดูโง่กว่าเดิม หาไม่เจอแล้วอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยมีเสียงแบบไวโอแบบไวโอลินหรือว่าอะไรอ่ะ อันนั้นคือเสียงอะไรแซกโซโฟน อะไรอ่ะ เสียงอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ อย่า เย่ เย่
ครับไปครับ
ว่าเต้นไม่ต้องทำแล้วงาน
เอ๊ะกูเต้นแล้วกูลุกแล้วกูลุกไม่กดแล้วไม่กดอีแล้วกูเต้นแล้วกูลุกกูลุกแล้วกูลุก
ไปเร็วเร็วเร็วมันต้องท่อนหนึ่ง
ไปไปไปเอ๊ะ
พี่หมอปวดหัวไหมคะพี่หมอ
นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป เห็นฉันเป็นอะไร ตอนนี้